สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโอนัท Channel นะคะ
โอ้โห
มันช่องปลาช่องปลา
เอาก่อนเลยเหรอ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเบนซ่านะครับวันนี้เราจะไปกันที่ยอยศยิ่งฟ้านะครับ เป็นสถานที่เที่ยวที่เขาจัดงาน10 วันนะครับก็ตั้งแต่11ถึงวันที่20ธันวาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่นั่นกันว่ามีอะไรน่าเที่ยวหรือว่าน่าชมบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ไปลุยกันเลย
Sorry ass DJ.
คนเยอะมาก นะครับคนเยอะคนเยอะจริงๆคนเยอะมากคนเยอะข้างในกันเนาะ มันถ้ามันอยู่สุดนู้นเลยสุดนู้นเลย แล้วเดินอ้วกเลย แต่ก็ จะเอาบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆให้ได้ สัญญาจ้ะสัญญา คือตอนนี้ส่งเมียไปก่อนเลยนะครับนั่งวินไปคนละ10 บาท ตอนนี้ก็ถึงวงเวียนแล้วนะครับ โอ้เขาเป่าฟองเต็มเลย นะครับโซนนี้ที่เราเข้ามาเนี่ยโซนนี้เป็นโซน OTOP นะก็จะมีพวกเสื้อผ้านะครับเครื่องเงิน พวก บนเขาผ้าซิ่นอะไรเงี้ยคือเป็นของ OTOP โซน OTOP ล้วนๆเลยเรา พาชมยาวๆนะครับ ว่าโซนนี้มีอะไรบ้างก็อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งที่เราพาเข้ามาแล้วก็แถมมีดนตรีสดด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดู
หนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะขอบคุณค่ะ
ไม่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลึก ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้น
คือแบบโซน OTOP ที่เดินเข้ามาด้านในเนี่ยมีของกินด้วยนะครับมีของกินด้วยเมื่อกี้บอกไว้ว่าไม่มีของกิน มาครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูของกินด้านในกันนะครับว่าเยอะไหม โอ้โหเมื่อกี้นะครับ ไปเข้าโซนของกินมา เอาแทบหมดแรงเลย คนเยอะจริงๆนะครับของทานเยอะด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็แวะมาได้นะครับ และที่ไฟเยอะๆตรงนี้เลย ไฟเยอะๆตรงนี้เลยนะครับ ไฟเยอะๆตรงนี้เลย เนาะ ตรงนี้เป็นศาลหลักเมืองนะครับ มีไฟประดับประดาเต็มเลยนะครับ แล้วก็ สามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้กราบสักการะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองด้วยนะครับ ของพระนครศรีอยุธยานะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ชอบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย